Creative Pebble จัดว่าเป็นลำโพงสามัญประจำโต๊ะของใครหลายคนเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะประมาณว่าถ้าเราอยากได้ลำโพงสักตัวหนึ่งไม่รู้จะซื้ออะไรต้องการความคุ้มค่าราคาดีในขณะที่ประสิทธิภาพก็จัดว่าทำได้ดีด้วยเนี่ย Pebble จะเป็นทางเลือกแรกเลยนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยรุ่นเริ่มต้นนะ 700 กว่าบาทนะครับ ก็เป็นงบประมาณที่แบบใครก็ซื้อได้ แล้วมันใช้งานง่าย มันเสียบสายเส้นเดียวจบอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ในขณะที่รุ่นบนกว่านั้นมันก็มีขึ้นมาเรื่อยนะครับ เป็น Pebble X และวันนี้เรามาอยู่กับตัวบนๆเลยครับ เป็น Pebble X Plus จุดเด่นคืออะไรก็คือมีไฟ RGB เป็นลำโพง gaming สามารถต่อกำลังขับเพิ่มเติมได้ และก็มี Subwoofer ให้มาด้วยนะครับ ถ้าคุณอยากจะไปแบบสายบนๆของฝั่ง Pebble เนี่ยความใช้งานง่ายยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีคุณภาพเสียงและไฟอลังการมากขึ้น มาดูตัวนี้ฮะ เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูกันนะครับ อันนี้กล่องก็ไม่ได้เล็กนะ ก็ลองดูนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ เปิดออกมาแล้วภายในมีอะไรบ้างดูพร้อมๆกัน อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นพวกคู่มือนะฮะ อันนี้เราก็อาจจะไม่ต้องดูมาก แล้วก็มีสายให้มาเดี๋ยวให้ดูทีละอย่างนะฮะ แล้วก็จะมีลำโพง Satellite มา 2 ตัวนะครับ หน้าตาของตระกูล Pebble เนี่ยหลักๆ มันก็จะเป็นคอนเซปต์คล้ายๆ กับที่เราคุ้นชินกันนะฮะ ก็คือเป็นลำโพงแบบกลมๆนะครับ เอาใจสายมินิมอลที่แบบวางโต๊ะแต่งคอมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีองศาที่เฉียงขึ้นนะครับทำไมก็ถึงเน้นเฉียงขึ้นอย่างนี้ ด้วยความที่ไอ้ลำโพงพวกนี้ปกติแล้วนะครับ เสียงให้ดีที่สุดนะฮะมันก็คือองศาที่ควรจะเข้ากับหูตรงๆใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันวางอยู่ที่ บริเวณโต๊ะหรือว่าวางต่ำอย่างเงี้ย องศาเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ประมาณนี้มันถึงจะยิงเข้าหูเราได้ตรงๆนะครับ โดยที่อันนี้ก็เป็นดีไซน์ของเขาเลย เอาจริงสวยกว่าผมคิดนะ ตอนแรกผมคิดว่าเออตระกูล Pebble ตอนที่ผมเป็นแรกๆอ่ะมันคือไอ้ลำโพงหลักร้อยมันหน้าตาดูค่อนข้าง budget ใช่ไหมแต่นี้ไม่แล้วนะครับ วัสดุอะไรต่างๆ ดูดีขึ้นเยอะนะครับ และที่สำคัญฮะ มีที่ mounting ด้วยนะครับ คุณสามารถเอาขาตั้งมาขันแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับทำให้ องศาของการตั้งเนี่ยมันอยู่สูงมากขึ้น ก็แล้วแต่การใช้งานคุณเพียงแค่ว่ามันสามารถปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็ลำโพงตัวนี้มันก็เป็นลำโพงแบบ Active นะครับ การเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ผ่าน USB ได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู I/O อีกที มาดูอื่นๆกันต่อนะฮะ ตรงนี้ในกล่องใหญ่อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีสิ่งที่สำคัญนะฮะ Pebble ตัว basic เนี่ยมันจะไม่มี Subwoofer แต่เป็น Pebble ตัวบนหน่อยมันก็จะมีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขอเวลาแกะแป๊บ น้ำหนักของแต่ละส่วนนะครับ ไอตัว Satellite เนี่ยอยู่ที่ข้างละ 575 กรัมนะครับ ส่วนไอตัว Subwoofer อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1.7 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องซีเรียสหรอก มันยังคงประหยัดพื้นที่เนี่ย พื้นที่แค่ประมาณฝ่ามือผมก็สามารถวางได้แล้วนะครับ โดยที่ตัว Subwoofer เนี่ยมาดูสเปคกันนะครับ ด้านหน้าก็เป็นดอกประมาณ 3.5 นิ้วนะครับ การออกแบบตู้เนี่ยเป็นตู้ปิดไม่ได้มีport ระบายเบสออกมาแต่อย่างใด ส่วนด้านข้างจะเห็นว่ามี passive radiator 2 ฝั่งนะครับ ตรงซ้ายและขวาเลย อันนี้ก็ช่วยให้เสียงนี่มันทุ้มนุ่มลึกมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้ออัปเกรดขึ้นมาจาก Pebble ตัวธรรมดา เพราะว่า Pebble เนี่ยมัน ถ้ามันไม่ได้มี sub มันก็จะไม่ได้ตุ๊บตับเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้มีเข้ามาถึงแม้เป็น sub ที่ไม่ใหญ่ แต่ว่าก็ถือว่าเหมาะสมกับขนาดตัว Satellite ดอก 2.5 ของเขานะครับ มาดูการ control กันต่อนะครับ ปุ่ม control ทั้งหลายเนี่ยจะอยู่ที่ Satellite ตัวขวานะครับ หลักๆแล้วก็มี Volume Knob ซึ่งทำหน้าที่เป็นปุ่ม Power ด้วยเช่นกัน ถ้าคุณเห็นไฟสถานะสีแดงเนี่ยคือมันปิดอยู่นะครับ การเปิดก็กดค้างนะครับ ปิดก็กดค้างเช่นกันนะเวลาคุณใช้เสร็จแล้ว หรือว่าจะไม่ปิดก็ได้นะ อันนี้ไม่มีใครว่านะครับ เสร็จแล้วฮะ พอเราเปิดขึ้นมาก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ที่โหมดอะไรก็จะบอกตามไฟตรงนี้นะครับ สีชมพูอันนี้จะเป็นโหมด USB นะครับ เวลาเปลี่ยนโหมดกดที่ปุ่ม Bluetooth นะครับ กดหนึ่งทีสีเขียวจะเป็น AUX นะครับ แล้วก็ถ้ากดอีกทีสีฟ้าอันนี้เป็นการเชื่อมต่อ Bluetooth นะครับ ซึ่งถ้ากระพริบก็คือมันกำลังต้องการ pair อยู่นั่นเอง ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วฮะ ถ้าเรากดปุ่มนี้ลงไปปุ๊บ Volume Knob ก็จะเห็นว่ามีการกระพริบเป็นการ mute เสียงนะครับ ตรงบริเวณนี้ ส่วนการปรับ volume นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีตันหัวตันท้ายนะ แต่ว่าจะมีการแก๊กๆนะเวลาคุณหมุนเนี่ย ถ้าคุณสังเกตดีนะ มันจะมีแบบกึก กึกเนี่ย ประมาณนี้นะครับ โดยที่ 1 กึกเนี่ยจะเท่ากับ 6 เบอร์บน Windows นะครับ เวลาคุณปรับตรงนี้ volume ใน Windows ก็จะปรับไปด้วยเลย ในกรณีที่คุณใช้โหมด USB อยู่ ถ้าเป็น AUX ก็จะแยกกันนะครับ ต่อมาฮะ มาดูการปรับไฟ RGB บ้างนะครับ ปุ่มตรงนี้ฮะเป็นปุ่มโลโก้ไฟเนี่ย เวลาคุณกดนะครับ มันก็มีการเปลี่ยนเอฟเฟกไปเรื่อยๆนะฮะไฟ RGB อันนี้ผมบอกตรงนะครับว่ามันไม่ใช่ไฟ RGB แบบว่า RGB อะไรอย่างนั้นนะครับ มันเป็นไฟแบบว่าเหมือนเป็นลายออกมาเฉย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครต้องการความมินิมอลไม่อยากให้แยงตาเนี่ย ตัวนี้มันไม่แยงตาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอาจริงมันแทบไม่ได้สว่างออกมาเลย เป็นเหมือนแค่เป็นลายตัวเครื่องเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเอฟเฟกให้ดูฮะ อันนี้เป็นการแบบว่า pulse เป็นจังหวะ rainbow นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีต่างๆครับ อันนี้ก็ปิดนะฮะ เป็นการไล่สีบ้างนะครับ เอฟเฟกต์ basic basic มันก็มีมาประมาณนี้นะครับ ส่วนอันไหนที่มันปิดไปเนี่ยก็คือเราต้องเปิดเสียงก่อน มันจะเป็น equalizer วิ่งขึ้นมา ส่วนการ output นะครับก็จะเห็นว่าสามารถ output ออกได้อีกนะครับ เป็นหูฟังถ้าคุณอยากจะใช้ต่อออกมา แล้วก็รองรับไมโครโฟนด้วยเช่นกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเสียบ USB แล้วก็ไม่รู้จะไปเสียบไมโครโฟนตรงไหนใช่ไหมเราก็สามารถอ้างอิงตรงนี้ได้ด้วยฮะ การเชื่อมต่อนะครับหลักๆแล้วจะมีอยู่ 3 ช่องตรงนี้นะครับ ผมแนะนำวิธีการใช้ดีที่สุดนะก็คือคุณเสียบ USB-C ตรงนี้เอาสัญญาณเข้าจากคอม แล้วก็ต่ออะแดปเตอร์เข้าช่อง USB-C PD อีกหนึ่งอัน จะเป็นอะไรที่ดีมากครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณเสียบ USB-C เอาสัญญาณจากคอม เอาไฟจากคอมอย่างเดียวเนี่ย มันจะกำลังขับสูงสุดที่ 15 วัตต์ RMS นะครับ แต่ถ้าคุณเบิ้ล USB-C PD เข้าไปด้วยเนี่ย ซึ่งอะแดปเตอร์ต้องใช้นะครับ จะเป็น 5 โวลต์ 3 แอมป์หรือว่า 15 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ก็จะเป็นการเบิ้ลกำลังขับไปที่ 30 วัตต์ RMS คุณภาพเสียงเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนฮะ แล้วเราจำเป็นต้องเสียบ USB PD หรือเปล่า จริงๆต่อตรงมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันจำเป็น เพราะอะไร เพราะว่าถ้าคุณเสียบ USB เฉยๆเนี่ยกำลังขับมันจะเอาจากไฟเลี้ยงของคอมพิวเตอร์ ซึ่งมันดันให้สูงสุดที่ 15 วัตต์ RMS นะครับ แต่ว่า 15 วัตต์ RMS คือมันก็ดูไม่ได้แย่ใช่ไหมขนาดลำโพงขนาดนี้ แต่คุณภาพเสียงบอกตรงนะครับผมว่ามัน ไม่โอเค แต่ว่าถ้าคุณเสียบ USB PD เข้าไปเนี่ยกำลังขับของตัวเขานะครับจะขยับขึ้นเป็น 30 วัตต์ RMS ซึ่งคุณภาพเสียงเนี่ยมันแบบคนละโลกกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับ ถ้าคุณอยากจะให้ตัวลำโพงเนี่ยมันแสดงศักยภาพมาได้เต็มที่นะ ก็ควรจะเสียบ USB PD ไว้ด้วย โดยอะแดปเตอร์ต้องใช้นะครับ ก็จะเป็น 5 โวลต์ 3 แอมป์หรือไม่ก็ 15 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ก็ขอให้เป็นมาตรฐาน PD ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรามาลอง setup กันต่อนะครับ โดยที่ฝั่งขวาเนี่ย อันนี้ไอตัว Satellite หลักเนี่ยมันจะมีตัว control อะไรต่างๆอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัว main นะครับ วางไว้ฝั่งขวานะ เสร็จแล้วความยาวห่างกันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็วางได้ประมาณ 1 เมตรนิดๆนะ เพราะว่าสายตรงนี้มันไม่ใช่สายที่สามารถถอดเปลี่ยนได้นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ถ้าคุณกว้างกว่านี้นะครับ ก็อาจจะต้องไปวางใต้จออะไรอย่างนี้แทนนะฮะ ถ้าสมมติว่าคุณใช้จอ Ultra Wide นะ ส่วนการเชื่อมต่อเข้า sub นะครับ ก็มันจะมีสายออกมาจากตัว Satellite หลักอีกหนึ่งอัน อันนี้ก็ถอดไม่ได้เช่นกันนะ เป็นหัว RCA นะครับ คุณก็หันด้านหลังตัว sub มา จะเห็นว่ามีช่องสีฟ้าอยู่ เสียบไปเท่านี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ ตัวซับวูเฟอร์อันนี้มันไม่ได้มี control อะไรแต่อย่างใดนะ ปกติแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นแบบลำโพงที่มีซับวูเฟอร์บางทีเราสามารถปรับ sub ตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้มี control อะไรให้มาฮะ มีแค่ช่องสำหรับการเสียบรับสัญญาณเพียงอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ คุณก็ไปเอาสัญญาณเข้าจากคอมโดยการเสียบเป็นช่อง USB-C ซึ่งเขาให้สายมานะครับ สายยาวประมาณไหน อันนี้ก็เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1 เมตรกว่าๆนะครับ 1 เมตร 20 1 เมตร 30 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าเพียงพอนะสำหรับการต่อเข้าคอมนะครับ ส่วนอีกเส้นก็ให้มาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้คุณก็อาจจะเอาไว้ต่อพวก USB PD อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ฮะว่าคุณจะใช้เส้นไหน และสุดท้ายครับก็จะเป็นช่อง 3.5 AUX นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ใช้อันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ฮะ โดยรวมก็ประมาณนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องมาพูดเรื่องเสียงกันต่อนะฮะว่าเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้เอาจริงมันก็คอมเมนต์ได้ยากเหมือนกัน คุณควรจะไปฟังเองดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะฟังของคอมเมนต์นะ สำหรับตัวนี้ผมว่ามันเป็นลำโพงที่ฟังเพลงโทนแบบเพลงตลาด เช่นเพลงสตริงเพลงป๊อปเพลงร็อกเบาๆอะไรเงี้ยได้สบายๆนะครับ เนื้อเสียงมีนะครับ เพราะซับวูเฟอร์เนี่ยมันช่วยได้เยอะเลย เสียงกลางจะเด่นนะครับ แต่ว่าเสียงแหลมเนี่ยไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ประมาณว่าถ้าคุณฟังเพลงที่ไปอยู่ใน range ของ mainstream ทั่วไปเพลงตลาดที่คุณเจอตามวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นอะไรที่โอเคนะครับ แต่ถ้าคุณไปสุดทางแบบว่าไปฟัง classical ไปฟังเพลงเครื่องดนตรีอะคูสติกแบบว่าน้อยชิ้น หรือว่าไปสุดทางสาย death metal hip hop หนักๆเบสตุ้มตามอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันจะยังแสดงศักยภาพออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่อย่างที่เห็นนะฮะมันก็ไม่ได้มีตัว mid range ใหญ่ หรือว่าไม่ได้มี tweeter แยกออกมานะครับ มันก็เลยไปไม่ได้สุดทางเสียงเนี่ยมันจะมาในโทนกลางๆ ไม่ได้ถึงขั้นใส แต่ว่า subwoofer เนี่ยจะช่วยในเรื่องน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้ฮะเรื่องคุณภาพเสียงระหว่างการต่อกับไม่ต่อ USB PD เพิ่มเติมเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะแตกต่างพอสมควรนะครับ โทนเสียงโดยรวมเนี่ยมันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเสียบ ไอ้ USB PD ต่อเข้าไปเนี่ยมันเหมือนประมาณว่าคุณเอาฟิลเตอร์แบบฟุบออกมาแบบทุกอย่างมันจะเปิดขึ้นอีกหนึ่งระดับนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่ายังไงคุณควรจะเสียบ USB PD ไว้นะครับมิฉะนั้นคุณก็จะใช้ลำโพงไม่ได้เต็มประสิทธิภาพของมันนั่นเองนะครับ ต่อมาในเรื่องการเล่นเกมในการดูหนังเนี่ยผมจัดว่ามันทำได้ใน range ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ เพราะว่าอย่างที่ว่าไปฮะ ถ้าลำโพงมันฟังเพลงตลาดได้ดี มันก็จะดูหนังได้ดี โดยเฉพาะไอ้พวกเสียงพูดที่เป็นเสียงกลาง รวมไปถึงเสียงระเบิดตุ้มตั้มเนี่ย มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่า ground shaking แบบว่าพื้นสั่นบุ้มเหมือนซับวูเฟอร์ใหญ่ ก็มันแค่ 3 นิ้วกว่าๆนะครับ แต่ยังไงฮะ มันเพียงพอสำหรับห้องประมาณ6คูณ6เนี่ยเต็มห้องได้อย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เสียงเรื่องลำโพงอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟังคอมเมนต์อาจจะไม่ได้นะครับ ย้ำอีกทีว่าถ้าคุณอยากจะรู้เป็นยังไง แนะนำให้ไปลองที่ร้านนะครับ แต่ถ้าคุณไม่อยากลองก็ฟังตามคอมเมนต์ผมประมาณนี้คร่าวๆก็ได้ฮะอ๋อแล้วที่ผมคอมเมนต์เรื่องเสียงไปเมื่อกี้คือการฟังผ่านโหมด USB เท่านั้น ซึ่งเป็นโหมดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าลำโพงเนี่ยมี DAC ภายในก็ควรจะใช้ DAC ของมันนะครับ จริงอยู่ฮะว่าคุณจะเอา DAC ภายนอกมาใส่ต่อ AUX ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าลำโพงใน range ประมาณนี้มันยังคงไม่สามารถแสดงศักยภาพของ DAC ที่มันเป็นระดับ High End ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วซื้อไป USB เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ส่วนถ้าคุณจะฟัง Bluetooth อันนี้นะครับ ก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5.3 เรื่องเสียงอะไรต่างๆ ก็เป็น codec แบบว่า SBC นะครับ มันไม่ได้มี AAC หรือว่าไม่ได้มีแบบว่าไอตัวแบบ High Res อะไรเข้ามานะครับ ก็ยังคงเป็น codec basic ของ Bluetooth อยู่ สัญญาณไม่ได้ขาดหายอะไร เพราะว่า 5.3 เนี่ยมันค่อนข้างนิ่งแล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าไปนะฮะ เรื่องเสียงอะไรต่างๆ bitrate ที่ผ่านมายังไม่ใช่ในระดับ High Res นะครับ แนะนำว่าสุดท้ายแล้วฮะอยากจะให้ดีที่สุดก็คงจะต้องเป็น USB นั่นแหละ AUX นะครับ เท่าที่ผมลองไอสายของเขาเนี่ยไปใช้งานกับพวกโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมันสู้ USB ไม่ได้เลยนะครับ คนละเรื่องถึงย้ำไงฮะว่าใช้ USB ดีสุดแล้ว สรุปนะครับสำหรับ Pebble X Plus ตัวนี้นะครับ ก็ถือเป็นลำโพงอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ ราคาของเขาอยู่ประมาณ 4,000 ไปปลายๆนะครับ แต่อันเนี้ยเรื่องเสียงกับราคาคุ้มค่าไหมแล้วแต่คนจะมองนะครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันเป็นลำโพงที่ราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะฟังเพลงแนวเฉพาะงบประมาณระดับนี้ มันยังจะมีตัวที่แบบว่าใสได้ดีกว่านี้ หรือมีตัวที่ทุ้มได้ดีกว่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะไปกลางๆเนี่ยตัวนี้ 5,000 ก็ไม่ได้ผิดหวังนะครับ เพียงแค่ว่าถ้าคุณฟังเพลงแนวใดแนวหนึ่ง มันจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ไปแต่ละด้านเท่านั้นเองนะครับ อื่นๆเป็นยังไงฮะ เรื่องดีไซน์ก็ตามสไตล์ Pebble นะครับ ตัวมันอาจจะใหญ่กว่า Pebble ปกติอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าไฟ RGB อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังคงทำให้ดีไซน์ดูมินิมอลได้อยู่นะครับ มินิมอลหมายความว่ายังไง ปกติเนี่ยถ้าเป็นลำโพงแบบ gaming มันจะ RGB แบบ RGB ใช่ไหมแบบสว่างบุ้มขึ้นมาแบบว่าเวลาคุณจะนอนมันต้องลงไปปิดนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ RGB เขามีจริงแต่มันเป็น RGB แบบว่าเหมือนเพิ่มลายเฉยๆ ให้เราแค่ดูลำโพงมันสวยงามมากขึ้นเท่านั้น ไม่ได้มีไฟเป็นแสงออกมาแต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคอนเซปต์เรื่องมินิมอลแต่งโต๊ะคอมเนี่ยตัวนี้ยังคงตอบโจทย์ได้อยู่ฮะ